ครับสวัสดีครับนี่จือจังแม่ครับวันนี้นำสถานการ เช็คซ่อมจานสัญญาณดาวเทียมนะครับมีปัญหาพอดีช่างเขาทำหลังคาแล้วก็อาจจะมีการขยับจานนะครับแล้วก็ทำให้สัญญาณเคลื่อนนะครับ การก็คือไม่มีสัญญาณนะครับ ก็ดูแล้วเป็นกล่อง แกมมี่นะครับนี่นะ HD ตัวนี้ก็ต้องกดเมนูนะครับ หรือว่ากด info เดี๋ยวลองกด info ดูกัน audio info อยู่ไหนเอ่ยรุ่นนี้ info มีก็กดเมนูนะครับ เมนู ปิดแฟลชกัน เมนู การติด ตั้งกดโอเค ตั้งค่าดาวเทียม กดโอเค สัญญาณก็มีนะครับ มันจะขึ้นว่า 10% ตลอดแล้วครับ ความแรงก็อยู่ที่ ความแรงของสัญญาณ 42 นะครับสัญญาณภาพ 10 นะครับ นี่ต้องไปขยับที่จานดาวเทียมนะเป็นระบบ C band นะครับ LNB ก็051 เอ้ย5150นะครับ ความถี่ก็เนี่ย308โอเคต้องกดอย่างนี้แล้วก็ให้ลูกค้าดูให้นะ ไม่งั้นต้องมีเครื่องวัดต้องไป ทำที่หัวอีกก็จะยุ่งยากอีกทีหนึ่ง จานดาวเทียมอยู่ตรงโน้นนะครับ นี่ก็ปรับจานสัญญาณดาวเทียมบ้าน ปักโสมนะ ต้นผาตั้งพสคมจังหวัดหนองคายนี่นะ โอเคขึ้นมาได้สูงหน่อย ก็พยายามเหยียบหัวน็อตนะครับ เนื้อชีสก็ดีหน่อยถ้ากระเบื้องคู่กระเสียวหน่อย โอเคอ๋อนี่ทำหลังคาตรงนี้นะครับก็ต้องถอดจานออกนะ โอเค ตัวนี้ก็มีขาดหน่อยๆเดี๋ยวต้องหาเคเบิลไทมารัดหน่อยนะเนี่ยตัวนี้ ตะแคงจะขาด ก็หนาแน่นนะ ใช้ก็ประแจเบอร์13หรือประแจเลื่อนนะครับ เอาเท่าที่มีแล้วครับ แล้วก็ดูข้างๆบ้านฝั่งโน้นนะ ไปท่าไหน มองข้างบ้านด้วย โอเค น่าอยู่แถวนี้นะ ดูข้างหน้านะครับถ้าไม่มี งั้นก็ต้องเล็งเข็มทิศนะ240องศานะ มุมซ้ายก้มเงยก็30หน่อยๆ น่าจะประมาณนี้นะ เท่าไหร่ครับเนี่ย10ป่ะครับอันนี้เพิ่มป่ะครับ39ป่ะ เพิ่มมา ลงแล้วป่ะ เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับเนี่ย เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ51เนาะครับ53ครับ อะไรครับ ครับ 53นี่เท่าไหร่ครับ60นี่เท่าไหร่ครับ49นี่ครับ46ลดเนาะ เท่าไหร่ครับ53นะครับตรงนี้อ๋อตรงนี้ดีสุดเดี๋ยวผมล็อกตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยปรับอีก เดี๋ยวล็อกคอจานก่อนนะครับเดี๋ยวให้เจ้าของบ้านเขาดูสัญญาณให้ ล็อกเบอร์13ก่อนแล้วก็ค่อยปรับก้มเงยนะครับตรงนี้ มีการเคลื่อนจานนะครับเดี๋ยว58นะครับเดี๋ยวปรับนี่ ปรับก้มเงยเองนะครับ ขายนี่ เท่าไหร่ครับ63เท่าไหร่ครับ60เนาะ63ดีสุดเนาะ63ยัง โอเค 63ครับ หกเท่าไหร่ครับ โอเคครับ ได้แล้ว 63แล้ว ดีสุดแล้ว แรงสุดแล้ว เดี๋ยวไปดูสัญญาณข้างล่างอีกทีนะ สัญญาณร้อน อยู่หลังเขา แปลงร่างนะครับ
เออสะดอกย่าน
โอเคครับเนี่ยนี่ก็ปรับละ
สมพอบ่เคยเห็นมึงมาบ้านมาตะกี้น่ะเนาะ
สัญญาณ ครับ
ป่าสวนทุเรียนมันพูดทุเรียนกันนะ
เฮ็ดคือกันนี่แหละ ก็กด exit ออกนะครับ มาหรือยัง มาแล้วครับ
นี่
โอเคดูได้แล้ว โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับ